ได้ไม่ได้ก็จะได้
ถ้ากูไม่ได้
ช่วงแจกรางวัล
กู 200 เหมือนเดิม
ชิงโชค
เดี๋ยวถ้ามึงไม่ได้ ไอ้เหมียวเอาเงินมาให้ 200
กูอยากได้เสื้อเล่ว่ะ เดี๋ยว
มันแล้วแต่ดวงนะเพื่อนนะ
เฮ้ย กูอยากได้หมวกมันอะ เอามา เฮ้ย กูอยากได้ อันนี้ของมึงว่าหมวกมันอะ
มันเป็นของที่ระลึก การที่เราจะได้ของใครเนี่ย มันก็ต้องมีจิตใจที่ผูกพันกันมา
จะเสกคาถามหาลู พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวไอ้ไก่มันบอกว่ามึงกลับ กลับ
ไก่บอกกูเมาแล้ว
กูเมาแล้ว ตึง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 
อ่ะ เปิดให้หน่อยแล้ว
ไม่มีอะไร
หมายเลข
หมายเลข 1 ว่ะ
หมายเลข 1 ของใครครับ
ไม่มี แต่ว่า เดี๋ยว ไม่ใช่หรอก มันเป็นหมายเลข 1 สองตัว
หมายเลข 11
11
โอ้ย ของตัวไปเพื่อนอีกทีหนึ่ง
ถ้ากูจับได้แล้วใครจะได้อีกวะเนี่ย
อ่ะ ลองดู ลองดู
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวกับกู
เดี๋ยว มึงมีมาไหม
มี มี
มึงจับดีวะ กูให้มึง
กูอยากได้อะไรเนาะ
กูได้ 500 กูคืนแล้วกูสบายใจแล้ว
ความหวังไม่อยากจะจับแล้วเงินไม่หายไปแล้ว
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
อ่ะ เปิดให้หน่อย
เมื่อกี้มันเตรียมกันมา ล็อกไว้ ล็อกไว้
กระดาษเปล่าค่ะ
กระดาษเปล่าครับ
กูว่าแล้ว เห็นไหม
ได้อีก 200 เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ โอ้โห หน้าไป มึงกวาดไปเรื่อยๆ นี่ตื้อ
ใครให้นาฬิกาวะ
ฮะ โอ้ ไม่ได้เลยใช่ไหม เฮ้ย
เกินไปบ่เนี่ย
อ่ะ มา โจ๊กมาจับ
เออ ไอ้โจ๊กอยู่
ทีละคนเลย
ฮะ ทีละคนเหรอ ถ้าเป็นกูบอกมึงมาพร้อมกันเลย จะได้สบายใจ
น้องคนที่ไม่มีแฟนอ่ะ มาดู
นี่
ใครไม่มีแฟนช่วยมาดูให้หน่อย อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
อันนี้ตุงแม่เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว โจ๊ก โจ๊ก ถ้ามึงได้ตัวนี้นะ
เราไม่มีแฟน
มึงได้ทั้งลัง
จริง
เดี๋ยว ถ้ามึงได้ตัวนี้นะ มึงได้ทั้งลังเลยนะโจ๊ก เออ ได้ทั้งลังเลยนะ บอกให้
เอา ยอม ยอม ยอม
เหี้ย
อันนี้คืออะไรวะ
ไม่ใช่ต่อ
เต็นท์กูนอนได้สี่คนพอดีเลย เปล่า
โอ้โห นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ อันนี้เจ็ดยับเลยนะเนี่ย
เจ็ด
เอาเจ็ดอย่างเดียวไม่ใช่
เบอร์ 7 ค่ะ
โอ้ ใครถอดนาฬิกาให้อ่ะ ใช่ไหม
แต่มึงก็ได้
ถ้ามึงได้เบอร์เนี้ยแหละ
ไม่ใช่ กูไม่ได้มีรางวัล
ก็ไม่เป็นไร ได้หมด
ไม่เอา ไม่เอา
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เอา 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 ไม่เอา
โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้
อ้าว โจ๊กไม่เอา โจ๊กสละสิทธิ์ อ่ะ งั้นโจ๊กจับให้เพื่อนอีก
จับ อะไรวะ
เบอร์หนึ่ง จับ
มา มาให้หน่อย
เอา ต้อง
ของใคร เออ ให้หน่อยจับ ให้หน่อยจับ
นาฬิกากูต้องใส่เหมือนเก่าใช่ไหม
ไม่ใช่ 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 อันนาฬิกาวางไว้เหมือนเดิม เอาเบอร์ 7
คือมันไป
เบอร์ 7 เอากลับ เอากลับ เอากลับ
ม้วน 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 ม้วน
ม้วนกลับคืน เบอร์ 7 ม้วนกลับคืน
อะไร
เขาสละสิทธิ์ เขาสละ มันมีเบอร์เปล่าไง
เบอร์ 2
ยันอุวะเนี่ย
ฮะ
เบอร์ 2
เบอร์ 2 อันไหนเนาะ
เบอร์ 2 อันนี้ค่ะ
เอาของใคร ของใคร เอาแกะดูข้างในก่อน
อะไรเนี่ย
ถ้ามึงทายถูก ถ้ามึงทายถูกให้อีก 200 นะ
เป็นตุ๊กตา เราคู่กัน
มึงก็ต้องแกะดูสิ
แล้วแต่มึงอ่ะ แล้วแต่มึงอ่ะ บ้านหนองคุ้ม
ผม
เออ
ของใครของไอ้โก้กูมามอบให้หน่อยหน่อย
คนเดียวใส่หน้ารถเลย
ฮะมึงเอาใส่หน้ารถมึงใส่ข้างบนใช่ไหม
อ่ะเพื่อนเล่ออกมาจับรางวัลเพื่อนเล่
ให้เขาจับดิ
ตามมึงนะไอ้นี่
ไอ้กูมันได้ไปแล้ว
ตามมึงนะ
ถ้ากูจับกูของกูได้เองอะ
ไม่ได้มึงก็สละสิทธิ์ไป
กูแนะนำให้มึงจับนาฬิกา ผมว่านาฬิกามันคุณจะอยู่
อะไรเอ้าดูน้อง
ได้เสื้อตัวเองคืนไป
โอ้ยกูไปซักไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาอยู่
เฮ้ยไม่เอาเสื้อไม่เอาหมวกไม่เหม็นล่ะเนี่ยไป
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ซัก
เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์อะไรนะเบอร์พยาเดี๋ยวว่ามึงจะทำอะไรก็เรื่องมึง
อ่ะหมวกมีความหมาย
ไอ้หมวกมันมา
ใช่ใช่มันบอกว่ามันบอกว่ามันใส่มาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
ดังไหม
ฮัลโหลใกล้หมวกนี้มันมีความหมายที่จะมอบให้เพื่อนเล่เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาวันนี้
น้ำตาจะไหล
แม็กแม็กนะเพื่อนกลับกลับกลับไปกลับไปแล้วเราว่าฝั่งกลับไปเราว่าฝั่งมึงกลับไปกลับฝั่งมึงกลับไปนี่แหละกูเป็นคนมาตรฐานเดียวสำหรับผู้หญิงกูให้แต่ถ้าสำหรับผู้ชายกูไม่ให้กูมาตรฐานเดียว
ของมาไม่ได้ของก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่
แต่มาเอาเพื่อนเก๋
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวดิกูเคลียร์กับมันก่อนเอ้ยกูอยากเคลียร์มันก่อนเนี่ยเฮ้ย
อ้าวเพื่อนเก๋สละสิทธิ์ไม่มีอ่ะใครที่เอาของมาอีกครับใครของมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับมึงไอ้เก๋
ทุกคนอ่ะรัตนา
อยากกินอะไรน้ำปลาร้าหรือว่าอะไรไปเอาน้ำปลาร้า3 ถุงเอาไปน้ำปลาร้า3 ถุงพรุ่งนี้นะ
รัตนาว่างเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปบอก
จับแล้วอย่าเพิ่งเปิดจับแล้วอย่าเพิ่งเปิดจับแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะ
เดี๋ยว
อ่ะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งแกะจับเก็บไว้ดิเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
แสงเดือน
แสงเดือนอ่ะอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวให้แกะพร้อมกันแตน
อันนี้พวกมึงทำ
ให้แกะพร้อมกันจับไว้แล้วแกะพร้อมกัน
ขนาดนี้
อร่อยน้ำอ่ะ
จริง ๆ มึงควรชิงที่ดินรัตนานะ
เดี๋ยวให้แกะพร้อมกันด้วย
ใครได้
เอานี่เหรอ
เปล่าอ่ะเอาหนูไปเลยนะ
คุณเป็นใครเนี่ย
น้ำพริกบ้านกูที่กูไอ้ฝน
อ่ะฝนกับไก่อ่ะฝน
ไอ้ไก่มึงจับยัง
ไก่
ไอ้ไก่มึงไม่ต้องเลือกแล้วล่ะ
ไอ้ไก่มันจับได้ผู้ชายอย่างเดียว
เอาแกะเลยครับแกะเลยใครได้เบอร์ใครได้รางวัลออกมาใครได้เลขออกมาใครมีตัวเลขใครมีตัวเลข
ได้กุ้งสดกลับไปคนละตัวนะครับ
แสงเดือน
ใครมีตัวเลขออกมา
คิดได้อะไรวะ
ไม่รู้ แว่นตาก็สลับ
หวาย อายุมากแล้วเนี่ย มองไม่เห็นเนี่ย เออ โอ้ย ทำไม
ไม่รู้อะ
ทำไมมันยับเยินขนาดเนี้ย เออ ทำไมมันยับเยินขนาดเนี้ย กูมองไม่เห็น โจ๊ก กูมองไม่เห็น มันยับเยินมาก เอ้า เดี๋ยว ถือไว้ โอ้โห
โลกบอกว่ากูก็ไม่เคยซัก กูก็จะเก็บไว้
ไอ้เนี่ยก็ไม่ซักเหมือนกันแหละ
ใครได้เบอร์ออกมาเลยครับ
ของกูของใหม่แหละ
โอ้โห แสงเดือนได้เบอร์อะไร แสงเดือนได้เบอร์ 6
ต้น
เสื้อของใคร เสื้อเล่ แสงเดือน
โอเค เสื้อไม่ซักตั้งแต่เป็น สท.
คนทีละคน
เสื้อเล่ไม่ซักตั้งแต่เป็น สท. เออ
คิดมาคิด คิดเบอร์ 7
เอ๊ะ 7 นี่ไง นาฬิกา
ไอ้น้อย
ไอ้น้อยเดินหนีไปแล้ว
มอบนาฬิกาให้คิดเร็ว
มันจะได้ เฮ้ย มันจะได้ ไอ้น้อย มึงมอบนาฬิกาให้
มอบนาฬิกาก่อน โอ้โห ขอเบอร์กันอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย มันจะได้มีเวลาสักทีคิดอะ
เขาโสด เขาโสด
ปกติคิดมันไม่ค่อยมีเวลา
มอบนาฬิกาให้คิดหน่อยเพื่อน
เออ คิดมันจะได้มีเวลาหน่อย
ไอ้คิดไม่มีเวลา
แอน แอนเบอร์อะไร
มันเพิ่งใส่ครั้งเดียวนี่แหละ
ของแตนเบอร์ 1 เบอร์ 1
เออ เบอร์ 1
อ่ะ เก๋ เก๋มอบให้แตนหน่อย
มีนาฬิกาใส่พอดีเลย
แตนมึงเอาถุงไว้
เพราะว่าถุงไอ้เก๋มันจะกลับ
มึงจะได้ฝันเห็นกูบ่อย
ๆ อ่ะ ขอเหลืออีกสามชิ้นนะ
ไอ้กุ้ง ไอ้กุ้ง ไอ้กุ้ง
ได้เบอร์ 10 อ่ะ ของใคร ใครอีก ฝน
แนะนำนะ เอาแว่นตาเนี่ยไปแลกกับนาฬิกามัน เออ แนะนำ แนะนำเลย
ลูกเราไปไหน ลูกเราไปไหน
แกจะได้จำข้าได้ นี่ไง ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
นายบอกว่าไม่ได้ ของเจ้าของต้องขอ
เดี๋ยวขอดูก่อน
อ่ะ ของใครอีกเบอร์หนึ่ง อีกหนึ่งรางวัล ไอ้ไก่
เดี๋ยวดู
เฮ้ย มึงไม่เอาโฉนดมามอบให้ไก่วะเนี่ย
โอเค โอเค
โอเค
แว่นตามันไม่น่าจะ
เอาเพลงเปิด
จบ
เพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนตายตลอดไป เย้ เย้